เอาเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะอยู่กับผม The Ripper Channel วันนี้เนี่ยไม่ต้องตกใจว่าผมมาทำอะไรอีกครั้งหนึ่ง ผมก็จะมาแจก ผมก็เลยมาจะมา รีวิวนะฮะ รีวิวว่า mod Gloud Game ตัวนี้นะ mod เป็น PS4 เนี่ยผมก็เผื่อใครที่ยังไม่รู้เนี่ย ผมก็จะมาบอกนะครับว่า ตัวนี้นะอย่างลื่นโคตรลื่นโคตรตรงไหน <laughs> ก็ผมก็จะมาแจกตัวนี้เนี่ย ตัวนี้ก็สามารถปรับ ภาพความคมชัด ได้ 760p ขึ้นไปนะฮะ โดยไม่ต้องเป็น Super VIP หลายๆคนเนี่ย เฮ้ย ถ้าอยากจะปรับภาพคมชัดสูงๆอ่ะมันต้องเป็น Super VIP ใช่ไหมพี่ แต่ว่า mod ตัวนี้มันช่วยให้เราแบบ เล่นแบบไม่ต้องเป็นใครเป็นสายเปย์อ่ะใครเป็นสายเปย์ก็อยากได้ภาพสวยๆ เน็ตแรงๆ ใครมีอยู่ก็ใช้ได้ครับตัวนี้ ผมแค่มารีวิวนะ แต่ผมไม่ได้แจกนะอะถ้าอยากได้ผมจะทิ้งลิงก์โหลดเป็นด้วยเมกาผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะก็ต้องขอขอบคุณทางลูกกลุ่มด้วยนะ ลูกกลุ่มคนคนหนึ่งเนี่ยที่เขาไปแจกในกลุ่มนะฮะใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มก็รีบๆเข้ากลุ่มไปกันเลยนะ ที่ผมมาแจกตอนนี้ก็เพราะว่า เผื่อคนที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มไง ผมก็เลยแบบมาบอกกันหน่อยนะฮะโอเคครับผมจะเข้าไปเลยครับ ผมไม่ต้องใช้ VPN นะฮะสำหรับใครที่ลองเข้าก่อนนะครับ หลายๆคนนี่ต้องทำไมต้องถามผมก็ไม่เข้าใจด้วยว่าเฮ้ยพี่มันต้องใช้ VPN หรือเปล่านะฮะให้ทุกคนลองเข้าดูก่อนว่ามันให้ใช้หรือเปล่า ถ้ามันไม่ให้ใช้ก็โอเค ถ้ามันให้ใช้ก็ต้องใช้ ไม่ต้องมาถามกันลองดูก่อนนะครับเผื่อผมบอก VPN อะไรไม่ถูกต้องก็ว่าไปนะครับเราจะมาดูการที่ตั้งค่านะฮะตั้งค่าเห็นไหมผมสามารถปรับเป็น 760p ได้สบายๆเลยนะครับเนี่ย ประมาณนี้เลย แล้วผมจะมาลองเล่นเกมให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมเล่นทดลองเล่นเกม แบ็กแมนอยู่นะฮะ ผมจะมาลองเข้าให้ดูนะครับ โอเคนะฮะ รอสักครู่หนึ่งครับ ผมต้องต่อคิวอีกอะ ตอนนี้ผมเป็น VIP อยู่นะฮะ ผมเป็น VIP อยู่นะฮะ ก็ไม่น่าจะต่อนานหรอก ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ก็ โหไหนว่ามีแค่นี้วะ เยอะนะเนี่ย เร็วๆเร็วๆโอ้โห ทำไมเยอะจังอะ ไม่เยอะแล้วฮะ แค่4 คน เร็วหน่อยเร็วหน่อย โอ้โห คลิปจะยาว นะฮะ
游戏开始了。
โอเคได้แล้วฮะ โอเคฮะ เราจะมาดูภาพกันว่า มันเป็น มันสวยงามแค่ไหนนะฮะ มันชัดมากนะครับ ชัดจริงๆนะ มันแบบ โอเคเลยอะ เล่นแบบสุดลูกหูลูกตา ใครที่แบบภาพเบลอๆทุกคนก็จะชินกับภาพเบลอๆแบบ มันภาพเบลอภาพแตกอะครับ พี่ ไม่ค่อยชัดมองไม่ค่อยเห็นเลยนี่ฮะ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ย้ำอีกครั้งว่าเน็ตผมกากมากนะฮะ แต่ดูครับว่าผมปรับเป็น 760p เนี่ยผมจะลื่นหรือเปล่า เฮ้ยทำไมมันไม่แตก ลื่นอ่ะเฮ้ย ลื่นจริงดิไม่ได้ยินเสียงภาพแตกเลย ผมขอเสียงลงนะ เฮ้ยคนลื่นเนี่ยแล้วภาพก็ชัดด้วย แหมมันดีจริงๆเนี่ย เดี๋ยวเราต้องเข้าไปเล่นเกมให้ดูก่อนนะว่ามันจะโอเคหรือเปล่าเฮ้ยแต่ตอนนี้ผมว่าลื่นนะ เฮ้ยมันลื่นจริงๆนะ เน็ตผมกากมากเลยนะ เฮ้ย กูมาโกหกเขาเลยเนี่ย เฮ้ยเน็ตผมกากมากเลยนะทำไมผมเล่นลื่นๆนะ ผมจะเล่น DLC ของ อ๋อ DLC ของ ตัวนี้ฮะ อะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ นะเราจะมาดูภาพกันว่าเฮ้ยตอนนี้ผมขอย้ำอีกครั้งว่าเน็ตผมกากมากแต่ทำไมผมลื่นวะ เฮ้ยผมลื่นจริงๆนะ มันอาจจะไม่ลื่นตอนเล่นก็ได้นะเดี๋ยวเราจะไปดูกัน เฮ้ยแต่เน็ตผมกากมากเลยนะ เฮ้ยดูดิภาพมันแบบธรรมดาธรรมดามากอ่ะ โอ้โหภาพชัดมาก ผมอาจใช้โปรแกรมมันอาจจะแบบว่าไม่ค่อยชัดนะแต่ผมเล่นตอนนี้ผมรู้สึกว่าชัดมากนะฮะ เริ่มมาแล้ว ลื่นมาก อุ๊ย จับขย่มเลยเหรอ แฮร์รี่ควีน อย่ามายุ่ง ผมอาจจะอัดโปรแกรมไปด้วยอาจจะกระตุกไปด้วยเนี่ย นี่ไงเรามึง อันนี้ทดลองให้เล่นเฉยๆนะทดลองให้ดูเฉยๆนะว่า มันยังไงมันลื่นแค่ไหน โอเค มานี่ มึงรู้ไหมสเต็ปกูโอ้โหนี่แพ้ตรงนี้แหละ มันวิ่งมาแล้วแบบตะครุบเราอะ นี่ไง นี่ไงพวกตำรวจเหรอตำรวจเหรอ แฮร์รี่ควีน โอ้เนี่ยแพ้ตรงนี้แหละมันกระโดดแบบ มันมีวิธีการอยู่แต่ผมขี้เกียจกด มันอยู่ไกลนิ้วผมผมยังไม่ได้ตั้งค่าปุ่มเลย นี่เราเจอหมัด มึง ทุบไปที่หัว เรียบร้อยให้ภาพชัดจริงๆนะ โอ้โหดูดิ ภาพชัดมากๆนมเป็นนมโอ้ไม่ใช่ ภาพชัดมากๆเลยดูดิแล้วลื่นมากอะ ลื่นจริงๆเลย โอ้โหภาพแบบชัดมากอะ ภาพชัดมากเลย เราเป็นแฮร์รี่ควีนนะฮะ แล้วแบบว่าชัดมากด้วยอะ
I got cops on one end and a gate on the other.
โอเคโอเค กด อ๋อสามารถสแกนได้
What you complaining, you old lady? I got a few tricks up
โอเคครับก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะก็มาทดลองเล่นกันได้นะฮะ โอเคครับบ๊ายบายครับ